เป็นก็เหมือนปีแรกที่เราไปมันก็เราไม่ได้เจอแบบว่า พระแบบปีแรกเราไปเราก็แบบว่าไปไหว้ตาม
ปกติทั่วไป
ที่มีคนแนะนำมาแล้วแบบรอบหลังได้มีโอกาสเจอพระอาจารย์ก็แบบ ได้พูดคุยแล้วก็แบบรู้สึกเออ ดีอะรู้สึก มาที่นี่แล้วมันแบบบรรยากาศดีกลับไปแล้วมันรู้สึก ร่มรื่น สมองปลอดโปร่ง
สงบยังไงบ้าง
จิตใจเหรอครับก็ สงบยังไงจิตใจ
หมายถึงว่าจิตใจไป
เออ
รู้สึกว่า
ได้ไปฮิวใจสงบยังไงบ้า
ได้ฝึกยังใจยังไงบ้าง
ง
ด้วยบรรยากาศในวัดมันเขาแบบดีอะครับทำมาดีแบบมันมีความญี่ปุ่นนิดนึงแล้วก็มีน้ำตกอยู่ข้างหลังมีพญานาคเงี้ยมันรู้สึกแบบว่า เออบรรยากาศมันแบบไปแล้วรู้สึก มันเหมือนอะไรเดียเป็นเหมือนป่าหิมพานต์อะไรเงี้ย เป็นแบบเหมือนโลกสมมุติอะไรเงี้ย
เออแล้วพูดเรื่องถึงความสงบเย็นอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
มันเย็นเย็นจริงๆครับไม่รู้อะแต่PM ก็เยอะอยู่ดีครับ
<laughs> จริง
หลายคนก็เลยมองว่าเราสองคนกับนานิเป็นโยมอุปถาก
กับวัดนี
กับวัดนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วนานิไปถวายเรือใช่ไหม
้
ครับ
เออครั้งนี้เราก็ไปกันเดี่ยวเออเป็นยังไงบ้าง
คือก็ปกติก็จะแบบ เราก็แบบมี contact กับทางวัดอย่างเงี้ยก็แบบ
โอ้โหมีความศรัทธา
หมายถึงแบบ บางครั้งแบบทางพระอาจารย์ก็แบบมีอะไรแบบว่า
เออ
ให้แบบว่าประสานต่อเป็นกระบอกเสียงให้เงี้ยเราก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อร่วมอนุโมทนากันร่วมทำบุญ
เพราะดูเหมือนเรากับวัดนี้ดูแบบ
สมพงษ์
ดวงมันผูกกัน
สมพงษ์กันเพราะว่าตั้งแต่ถูกด้ายแดงกับวัดนี้ก็คือปังมาตลอด
สาธุ
วันนี้ได้แดงเพิ่มมาไม่ลูกไอ้ที่ข้อมือเนี่ย
มันเป็น รอบนี้เป็นคอลเลกชันอย่างอื่น
อะไร
อาจจะไม่ได้โผล่ในนอกข้างนอกครับ
เรียก
สกายรู้สึกไงว่าการที่เราสองคนไปมันเหมือนเป็นการนำเทรนด์เพราะทุกคนก็ต้องไป
ตามสกายไป
ตอกบัตรที่นี่หมดเลย
ผมว่าไม่ขนาดนั้นหรอกผมว่ามันเป็นแบบเหมือนเรื่อง ความเชื่อความเลื่อมใสความสบายใจมากกว่าแบบบางคนก็ไปทำแล้วแบบสบายใจอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ได้ถึงกับเป็นผู้นำเทรนอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่าจริงๆวัดก็ มีชื่อเสียงอยู่แล้วแบบ ก็มีคนแนะนำเรามาอีกทีก็แปลว่าต้องมีหลายคนมาแล้วแบบ
แต่คือล่าสุด
ได้จริงอะไรอย่างเงี้ย
แก๊งสกาเลตไป
ชั้น30อ๋อครับเพื่อนๆชั้น30ก็มีมาถามเรื่อย
แล้วเราให้เขาเรียกไงให้คำแนะนำยังไงหรือว่าให้ยังไง
ๆก็ ฝากคนอื่นแนะนำต่อไปอีกทีหนึ่ง
เออเพราะอย่างนั้นแก๊งสกาเลตเขาก็ยกกองไปถ่ายทะเลเขาก็ยกกองไป
เออใช่
เออไหว้นู่นยังไง
ครับ ก็ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะแบบเราทำงานเครียดๆแล้วแบบ หาที่พึ่งอะหาที่พึ่งใบบุญ
อาหารที่ทางใจ
ที่พึ่งบุญทางใจ ทำผิดเหรอ
ที่เพิ่งไปบุญ
อย่าไปฟังน้ำพริกมาก
หลายคนบอกว่าเป็น
ใช่ครับก็
friend of ม่อนกุเวรด้วย
อะไรนะครับ
เป็น friend of
เขาบอกเป็น friend of เขาเป็น friend of
ม่อนกุเวร
อย่าเลยครับอย่าเอาศาสนามาล้อเล่น เสียว เสียวกรมพระพุทธศาสนาเข้าเรียกว่าเป็นเราเป็นแบบ
ไม่แต่รู้สึกไงว่า
ญาติโยม
อ่ะถูกแล้วลูก
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เป็น ญาติโยมที่
เป็นผู้ศรัทธา
เลื่อมใส
แต่ว่าพอเราไปทำหลายคนแฟนคลับหรือคนเขาก็ไปกันอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้วัดรู้ส ว่ามีชื่อเสียงเพิ่มรู้สึกดีใจไหมว่าคนเข้าวัดเยอะ
คือผมว่าก็ ดีใจแล้วก็ เรียกว่าอะไรดีอนุโมทนาด้วยครับเพราะว่า เหมือนตรงนั้นก็มันไม่ใช่แบบว่าอยู่ในเมืองอ่ะมันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเลยก็จะเป็นแบบว่าวัดที่ห่างไกลออกไปแล้วแถวๆนั้นก็แบบมีชุมชนที่เขาแบบมีความต้องการ อะไรบางอย่างแบบว่าเรื่องของการ ระบบสาธารณูปโภครวมไปถึงการใช้ชีวิตปากท้องอย่างเงี้ยแล้วก็ รู้สึกการได้ไปที่นั่นแล้วแบบว่าคนไปตามแล้วก็แบบไปทำบุญอย่างเงี้ยก็เหมือนได้ช่วยเหลือคนในท้องที่ด้วยเพราะว่าพระอาจารย์ท่านก็มีโครงการแบบว่าช่วยคนในท้องที่เยอะมาก
ตอนนี้วัฒนาเปลี่ยน วัดพัฒนาเปลี่ยนไปเยอะไหมสกาย
จริงๆวัดดูดีอยู่แล้วครับแต่ว่า
อยู่แล้ว
ก็มี traffic มากขึ้นแล้วก็แบบมีคนมาบริจาคมากขึ้นอย่างเงี้ยก็ดีใจ
หลวงพี่บอกว่ายังไงบ้างครับที่มีคนมาตามรอยเราเยอะเลยหลวงพี่เขาพูดว่าไง
ส่วนใหญ่ก็เป็น
ก็ ด้ายแดงของขาดแล้วนะโยม
เออ
จริงเหรอ
ที่กันอยู่
เพราะว่าคน
หลวงพ่อบอกได้ของ
เวลา
คือ
ขันเลยเหรอ
คนไปเอาด้ายแดงแล้วก็จะมาอวดเราถูกปะ
ก็แล้วแต่คนครับคือเขาแบบไม่ได้ limit ไงว่าหยิบได้เท่าไหร่ใช่ครับ ก็บางคนก็หยิบไปเยอะหน่อยอย่างเงี้ยแต่ก็ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็แบบว่า ตามแบบว่าความศรัทธาแต่ว่าผมว่ามันดีตรงที่เหมือนท่านบอกว่าได้เนี่ยเขาแบบว่าให้คนในชุมชนนะครับเป็นคนทำเองเพราะฉะนั้นแบบว่า
สร้างงานสร้างอาชีพ
เงินมันก็จะแบบไหล ไหลเวียนอยู่ในชุมชนก็ดี
คนที่ไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบกลุ่มวัยรุ่น
ครับ
คนก็เลยมองว่าแบบเราไอ้นี่มากขึ้นทำให้กลุ่มวัยรุ่นเข้าวัดมากขึ้น
เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
มีไหมล่ะแฟนคลับเรามีมาอวด
มีครับมีครับก็ที่ไปล่าสุดก็เจอ วัยรุ่นเยอะขึ้นนะครับอืม
ถามเขาไปว่าเขามาทำไม
ทำไม
เขาอยากมีคู่แบบสกายไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นเจ้าภาพเหรอไม่ใช่
ถ้าอย่างสกายแนะนำว่าวัดเนี้ยควรไปทำอะไรไปขอโชคหรือไปขอคู่
ผมว่า
เออใช่เออนี่แหละ
ผมว่าได้หมดเลยอ่ะคือ
ลองตรวจกัน
หลักๆคือจะเป็นท้าวเวสใช่ไหมครับแต่ว่าข้างในก็จะมี พญานาค ใช่ครับก็ขอได้ทุกเรื่องผมว่าเรื่องงานเรื่อง โชคลาภเรื่อง ความโชคดีเพราะเขาก็จะมี ธูปที่เป็นเลขอะครับที่จุดแล้วเป็นเลข
ซึ่งหลายคนก็ไปโฟกัสที่เลขของสกายรถตู้ของเราสกายคิดว่างวดนี้มันมาไหม พี่ซื้อแล้วพี่ซื้อแล้วนะพี่ซื้อแล้วพี่ซื้อแล้ว
ได้เห็นหรือยังได้เห็นหรือยัง ได้เห็นหรือยัง
รถตู้อะเลขรถตู้อะ
ช่วงหลังรู้สึกเล่นกับความเชื่อเยอะเหลือเกิน
ใช่ไง
จะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ครับ
คิดว่า
จำได้ไหม
วันนี้จะมาไหม
จำอะไรจำเลขเหรอครับ
เออ
จำไม่ได้ครับคือไม่เคยถูกกับตัวเองเลยไงเพราะว่า ทำบุญกับตัวเองไม่ขึ้น ทำขึ้นแต่กับคนอื่นเนี่ย
เออ
แบบจิ้มให้คนอื่นแล้วถูกแต่ว่า พอตั้งใจจะซื้อเองแล้วไม่เคยถูกเลยชีวิตนี้
เออแต่หลายคนก็จับตาเลขเวลาเราไปไหนเลขมันก็จะมา คิดว่ายังไงกับการให้เลขพวกนี้
คิดค่าคอมมิชชั่นได้ไหมครับ
เคยได้ไหมเคยได้ไหม
3%ก็ได้เหมือนนายหน้าที่ดิน
ไม่
ได้ปะ
เออเออ
เราเคยได้ไหมเคยเขาเคยเอามาให้ เราไหมแบบว่า
เคยครับเคยมี จิ้มให้ช่างแต่งหน้าถูกแล้วเขาก็เอาอะไรมารู้ไหมครับเอาอกไก่ปั่นมาถวาย
อืม โอ้โห
10 ขวด
อกไก่แบบไม่ถวายเรานะ
แทน แทนในเนี่ยแทนน้ำแดง
อกไก่ปั่นมาถวายสกายนะ
ใช่ครับ
เรา
เหมือนมันเป็นกุมาร
อ๋อ
ก็คือถ้าใครถูกก็เอาอกไก่ปั่นมาให้สกายได้
ก็ได้ครับแต่ถ้าเป็น 3%ค่าคอมมิชชั่นก็จะดียิ่งขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ